เอาครับ เรามาดูเจ้าตัว ty932 ครับ จากค่าย tyh ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ครับเป็น โดรนหกใบพัดนะครับ แล้วก็มีจอ fpv มาให้แล้วนะฮะ ซึ่งจอ fpv จะใช้เป็นระบบ ห้าจุดแปด นะครับ กิกนะครับ ห้าจุดแปด จี นะครับ fpv Video Transmission นะครับผม แล้วก็ตัวรีโมทก็จะใช้เป็น สองจุดสี่ เหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดซื้อรุ่นที่แพงกว่านี้นะครับ น่าจะมี Attitude Hold Mode นะครับ ก็คือล็อกระดับนะครับอยู่นะครับผม แต่รุ่นนี้ไม่น่าจะมีนะ เพราะว่าราคามันแค่ สามพันสองร้อย บวกจอเนี่ย น่าจะถ้ามีมาด้วยเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะฮะ ตัวลำนะครับจะกว้าง สี่สิบหก เซนติเมตรนะครับผมมี Headless Mode กับ One Key Return เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมไม่เคยใช้ สอง ระบบนี้เลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ quadcopter นะครับ เป็น hexacopter นั่นเองนะครับ เพราะมี หก ใบพัดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกล่องกันนิดนึงครับ ข้างหลังกล่องก็จะมี instruction คร่าวๆเกี่ยวกับตัวรีโมทนะครับเล็กน้อยๆเดี๋ยวเราไปอ่านกันที่หลังนะครับผมจะมีสองสีครับ สีดำกับสีขาวนะครับ อืมข้างบนครับก็จะบอกว่าใช้สำหรับ outdoor นะครับ บินนอกบ้านเพราะตัวมันใหญ่นะ บินในบ้านก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะฮะ แบตเตอรี่เป็นแบบ LiPo ครับ มีไฟ แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็ใช้ระบบ ไจโรหกแกนเหมือนกับลำอื่นๆนะฮะ นี่หกใบพัดแล้วยังหกแกนเนี่ยน่าจะนิ่งมากๆนะครับผม นอกนั้นไม่มีอะไรครับรอบๆนี้นะครับ รายละเอียดทั่วไปนะฮะ อืม ไม่กันน้ำนะครับ ระวังสายไฟด้วย แล้วก็ระวังสัญญาณรบกวนด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ ชึบ คัตเตอร์ครับ ตัดสักหน่อยนะฮะ ชึบ เอาละ นี่ฮะ ชึบ แกะแล้วนะ ปุ๊บ โอ้โห นะฮะ ดูเหมือนจะไม่มีที่วางไอ้นี่นะครับ ตัวกัน prop guard และ prop guard มาแยกแล้วนะครับผม โอ้ ต้องมานั่งต่อยเนี่ย เสียใจมากเลยนะครับ เออ นี่ครับ ก็จะมี manual ครับผม อันนี้ก็ mobile Wi-Fi ซึ่งไม่ใช่รุ่นของเราครับ รุ่นของเราไม่ต้องต่อ mobile นะ เพราะว่ามีจอมาให้แล้วนะครับผม ก็ช่างมันนะครับ อืม ปล่อยมันทิ้งไปนะฮะ แล้วก็นี่เป็นคู่มือครับ ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอ่านทีหลังนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะฮะ อ่า มาดูที่ซองนี้ครับ โอ้โห ดูครับ แบตเตอรี่น่าจะใหญ่นะครับ เพราะตัวชาร์จแบตนี่มาใหญ่มากเลยนะฮะ แล้วก็ อ่า ตัวนี้ prop guard นะครับ นี่ปล่อยไปครับ โยนทิ้งไปก่อนนะฮะ แล้วก็อันนี้ครับ โอ้โห ใส่ไอ้นี่มา zip tie มานะฮะ เดี๋ยวต้องตัดครับ อื้อจ้ะ โอเคครับ น้องๆที่บ้านก็ถ้าเกิดไม่มีผู้ปกครองอยู่ก็หาคนอย่าอย่าไปเล่นคัตเตอร์เสี่ยงๆนะครับ อันตรายนะครับ เอาครับนี่ครับ ตัวโดรนครับ จะเป็นสีดำตัดทองนะฮะ แต่สีขาวน่าจะสวยเหมือนกันนะ เป็นสีขาวตัดทองนะครับ อ่า ตัวโดรนก็เป็นประมาณนี้ครับ หกใบพัดอย่างที่บอกไปนะฮะ ชึบ ตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดมาแล้วด้วยนะครับผม แล้วก็น่าจะมีรุ่นก่อนหน้านี้รุ่นหนึ่งนะฮะ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่พัฒนาแล้วนะ จะเป็นรุ่นที่สองนะครับ แล้วก็ดูแบตเตอรี่กันดีกว่าครับ แบตเตอรี่ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะครับผม สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ใช่ไหม โวลต์นะฮะ เอ ตรงนี้เป็นที่เสียบกล้องนะครับ แล้วก็ไฟ on off นะครับ รู้สึกจะยังไม่มีแบตนะครับ ต้องไปชาร์จแบตนะฮะ ไม่เป็นไร อ๋อ ยังไม่ได้เสียบแบตครับ ขอโทษ <laughs> เดี๋ยวค่อยเปิดทีเดียวนะครับ ข้างล่างไม่มีกันนะครับ ผมสังเกตแล้วแหละ รุ่นที่มีกันส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มี เอ่อตัว Attitude Hold Mode หรือเปล่า ไม่รู้อะช่างมันนะครับ ปล่อยมันไปครับ ประมาณนี้นะฮะ เอาละ เรามาดูที่รีโมทกันดีกว่าครับ รีโมทครับ ก็โหมีไข่นะ น่าจะใช้แบตเตอรี่ เอ เอ หกก้อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถประกอบจอเข้ามาได้นะฮะ แล้วก็นี่ครับ รีโมทไม่รักษาระดับนะครับผม มี trimming เปิดปิดนะครับ อันนี้ Attitude Hold Mode ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะ เพราะว่ารุ่นเราที่ซื้อมาไม่รู้มีไหมนะครับ อันนี้ Headless Mode นะครับ Return Home Key นะครับ อันนี้เปิดปิดไฟเนี่ยอันนี้ flip แบบต่อเนื่องครับ flip หลายๆทีนะครับ อันนี้ flip ทีเดียวนะครับผม อันนี้ถ่ายรูปแล้วก็อันนี้ถ่ายวิดีโอนะฮะ ทุกอย่างจะมีสกรีนขึ้นบอกนะครับผม อ่า เอาละ ชิ้นส่วนสำคัญที่น่าตกใจกับราคานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ fpv นะครับ ของเจ้าตัว ห้าจุดแปด จี เนี่ยครับ หรือหน้าจอมันนั่นเองนะครับ มาดูครับ นี่ครับ นี่จะเป็นกล้องของเขานะครับ กล้องรู้สึกจะเป็นกล้องสองเมกนะครับผม รายละเอียดชัดมากครับ เหมือนกับตัว เอฟ หนึ่งแปดหนึ่ง เลยนะครับ แล้วก็มีขาตั้งมาให้นะฮะ ก็นี่ครับคือตัวจอครับผม สวยนะ สวยมากเลยเหมือนกันนะครับผมนี่จอก็สามารถต่อเข้าไปได้ครับ แล้วก็มีที่บังแดดให้แล้วนะครับชึบนี่ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ มีแบตไหมไม่อ่ะมีแบตอยู่เล็กน้อยนะครับผมนี่ อันนี้สัญญาณยังไม่ต่อนะครับ โอเค จัดได้ว่าแจ่มครับ หมดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมไปประกอบให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงครับ ไป เอาครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ รู้สึกว่าไอตัวกันชนเนี่ยมันจะประกอบง่ายนะครับ ไม่ต้องขันน็อตอะไรนะครับ แล้วผมก็ประกอบกล้องลงไปข้างหลังเรียบร้อยแล้วนะ ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใส่ memory card สองกิกที่แถมมาให้แล้วด้วยนะครับแบตเป็นแบต หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะครับผม เป็น LiPo นะครับ สามารถใช้ร่วมกับตัว ดี เอ็ม ศูนย์ศูนย์หก ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็ตัวตัวของมันนะครับผม นี่ก็จะเป็นตัวรีโมทนะครับที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ วางนี่ก่อนนะฮะ รีโมทประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นปุ่มปรับโหมดนะครับความเร็วสูงความเร็วต่ำนะฮะรู้สึกจะมีแค่สองระดับนะครับผม แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ผมลองดูแล้ว Attitude Hold Mode ไม่มีนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้สามารถเปิดได้นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นกันไหมนะ เห็นปะไม่แน่ใจนะครับว่าเห็นกันไหมนะฮะ แต่ว่ามันก็ชัดพอสมควรเลยนะครับ เล่นง่ายดี โอเค เราลองบินกันดีกว่าครับ
Ever been before. Walk through life. Every day is a new beginning. Well, every day is a new day. And everything's going your And you wanna make it last forever. Well, every day's a new day, and everything's going your way. And you wanna make it last forever. Just keep it together, 'cause it keeps getting better.
อ่าครับตอนนี้ครับเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วครับกำลังทำการ binding นะครับผมนี่โอเคบินได้นะครับเปิดตรงนี้ครับเห็นภาพนะครับไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมนะแต่ผมเห็นชัดมากเลยนะครับเพราะว่ามันมีที่บังแดดให้โอเคเดี๋ยวเราลองบินกันดีกว่าเข้ามาข้างในครับชึบกดอัดเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะบินนี้โอ้โหลมแรงเหมือนกันนะฮะแต่ยังนิ่งพอสมควรเลยนะขนาดลมแรงขนาดนี้ชึบอ่าเดี๋ยวเราลองปรับ speed ขึ้นนะครับนี่ครับจะเป็น high speed mode จะเป็นประมาณนี้เลยครับลอง flip ดูครับว้าวนิ่งกริบเลยครับ แต่ลมแรงมากเลยครับผมรู้สึกโอ้โหอ่ะเดี๋ยวเราลองโหมด flip ต่อเนื่องดูครับนะฮะ flip ต่อเนื่องนะฮะ flip <laughs> ได้ต่อเนื่องเลยนะครับผมถ้าเป็นโหมด flip ต่อเนื่องอ่าความนิ่งนี่ใช้ได้เลยนะครับเสียเดียวมันลมมันแรงไปหน่อยนะครับอุ้ยโอเคโอ้เกือบเกือบเอาละครับเรามาสรุปเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับเมื่อกี้นะฮะไปบินเล่นนะครับแล้วเป็นไงวันนี้นะครับเพื่อนๆท่านที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยลมแรงมากๆนะครับเมื่อกี้ลองเอาไอ้ตัวพวกอ่าไซม่าพวก ดี เอ็ม ศูนย์ศูนย์หก ที่ผมเคยแกะเนี่ยใครยังไม่เคยดูนะคลิกทางด้านการ์ดทางด้านขวามือนะครับจะมีให้ดูนะเดี๋ยวใส่ไว้ให้นะครับออกไปบินครับไม่ไหวครับผมตีตัวนี้ไหวตัวเดียวเพื่อนๆจะสังเกตจากตัวต้นไม้นะที่สั่นไหวมากเลยครับวันนี้ลมแรงจริงนะครับแต่เจ้าตัวนี้ครับก็ยังเล่นได้ครับแบบเหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่ายังสบายๆแต่ถ้าเกิดเป็นพวกไซม่าพวก ดี เอ็ม ศูนย์หก สี่ใบพัดอย่างพวกเนี้ยอย่างพวกไอ้ตัวเนี้ยนะครับจบเลยนะครับบินไม่ได้ครับเมื่อกี้ปลิวอย่างเดียวเลยนะครับก็เลยเอ่อไม่ได้ถ่ายให้ดูนะฮะกลัวหายขึ้นนิดเดียวปลิวเลยครับตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ นิ่งนะครับ นิ่งกว่าเยอะเนื่องจากมันมีหกใบพัดนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เห็นเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่าหน้าจอมันชัดมากๆเหมือนกันนะอ่า ชึบนี่ฮะ เปิดหน้าจอปุ๊บ ชึบเห็นไหมครับ ชัดมากเลยนะครับอืมคืออยู่บนแสงแดดเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นแต่ผมเห็นชัดเพราะว่ามันมีตัวบังแดดมาให้นะครับผมอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ โอเค นะ การ flip นี่ผมก็ถือว่าเจอลมขนาดวันนี้แล้ว flip ได้นิ่งอย่างนั้นนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ แต่ผมยังแก้นิสัยของผมไม่ได้ทีเวลา flip เนี่ยผมชอบไปปัดคันเร่งลงนะครับ มันก็เป็นนิสัยเสียนิสัยหนึ่งนะที่ทำให้มันชอบลดระดับลงมานะฮะแล้วก็อืม โอเคละตัวเนี้ยผมว่าเป็นตัวที่เจ๋งมากในราคาแค่ สามพันสองร้อย บาทเนี่ยนะครับ แล้วก็เล่นสนุกดีนะครับ มือใหม่เล่นได้ไหม ผมว่ามือใหม่อาจจะต้องทำความคุ้นชินกับสี่ใบพัดนิดนึงก่อนนะ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ที่ลมแรงๆ แล้วเอาตัวนี้ไปเริ่มเล่นเลยเนี่ย ผมคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันสู้ลมได้ดีกว่าสี่ใบพัด ดีไม่ดีมันอาจจะนิ่งกว่าด้วยซ้ำนะครับ น่าเป็นไอเดียที่ดีเหมือนกัน ถ้าใครมีงบประมาณที่ สูงกว่านะครับผมก็ประมาณ สามพันสองร้อย เนี่ยแหละครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเล่นนะครับ ถ้าเกิดใครคิดจะซื้อตัวที่ราคา สองพันห้าร้อย แล้วนะครับ มาซื้อตัว สามพันสองร้อย อย่างตัวนี้น่าจะ work กว่านะครับผม เอาละ สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ชมกันมาจนจบด้วยนะครับ อาทิตย์หน้าครับวันพฤหัสนะครับ เราจะมาแกะอะไรนะครับผมก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพฤหัสหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
Higher, and higher than you've ever been before. Walk through life. Every day is a new beginning. Well, every day is a new day. And everything's coming your way. And you wanna make it last forever. Well, every day's a new day.